คือผู้งามแท้ โอ้ แม่ตู้อ้อม ขอบคุณค่ะ <laughs> เพิ่นเป็นคนฝั่งพุ้นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเว้าหยังนี่ ข้อยอ่านบ่ออกอยู่นี่ จำพระธาตุหลวง จำได้อยู่นี่ ก็ส่ำพอเพิ่นบอกว่า เบิ่งให้แหน่คลิปนั่น โอ้ย รับชมให้แหน่คลิปนั่น <laughs> เพิ่นตลก คลิปเดียวภาพเดียว เว้า ที่บ่มีเสน่หาเพิ่นก็บ่อยู่นำ คำว่าทักทายเพื่อน เท่าทุกวันนี้ทักทายเพื่อน เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาทักทายเฮา เฮาต้องไปรับชมอยู่ ย้านหลงย้านลืมคำว่าไลฟ์สดเป็นอย่างไร แนะนำตัวเป็นหรือไม่หั้นนะ สิอ่านหนังสือออก <laughs> ข้อยยังสิได้ไปให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่ เพราะว่าเพิ่นให้กำลังใจข้อยไว้แล้ว ข้อยก็ต้องอ่านบ่ออก พระจำ จำพระ อ๋อ ใครหนอ ทักทายกันเด้อค่ะเด้อ บ่เห็นคอมเมนต์เทื่อตอนนี้ <laughs> ว่าจัดรายการเป็นบ่ว่าซั่นดอก <laughs> จัดรายการเป็นกะมาเป็นพิธีกรว่าซั่นดอกว่า ลูกพี่หยังเกาะ รุ่งเรือง ลูกพี่ ผ่านไป จักคำโคลงคำกลอนที่สิอ่านให้หมู่ฟัง แล้วก็ประโยคเหล่านั้นได้แต่คำขอบคุณคือเก่า ยังย้านหลงย้านลืมคำว่าให้เป็นธรรมชาติเนาะ นี่ล่ะ ย้านจั่งซี้ ย้านเจ้าของหลงทางบัด กลัวที่สุดคือกลัวการหลงทาง เป็นตัวจริง พอได้ไปเป็นคลิปเรียลนำ เฮาบ่มีคลิป คลิปเฮาบ่ปัง พอได้ตัดไปทักทายเพื่อน พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ยังมักโกน กืดโลด ลาวนอนแล้วพ่อใหญ่ ว่าถ้าอันไว้มันตึงเนาะ มันหน้าตึงหน้าแตก อันบ่มีคำสิเว้าสู่แม่ตู้อบฟัง ได้ 29 นาทีแล้ว ว่าจะเอาครึ่งชั่วโมง เปิดค่าของการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ เราเป็นพิธีกรได้แล้วลูกพี่ค่ะ มายืนยันตัวตน มารายงานตัว แบบว่าเปิดค่าของการมองเห็น หาเพื่อน เพื่อนบ่ทักทายมาก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ่ทักเฮาก็บ่ฮู้จัก ควายงาม ขอบคุณคุณแม่คำพี่ท่องใส ขอบคุณผู้ที่รับชมอยู่ภายนอกบ่ทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณลูกพี่อ่อนเนาะแม่ตัวออกไลฟ์สดตั้งแต่ก่อนๆผลยายทั้งท่าแปรงท่าลิปกันเนาะโอ้ยอยากอายเด้วะ <laughs> อยากอายอยากอาย <laughs> หน้าตึงแหมคุณแม่คะหน้าตึงหน้าเตะ เห็นเขาเจ้าท่ากะท่าไปนำเขาเจ้าสดสดบทไม่มีเนาะค่ะเนาะสดสดบทไม่มีบ่เห็นโปรไฟล์ทุกๆท่านมีเทื่อละครั้งละหนึ่งโปรไฟล์บ่เกินสองบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะจำพระธาตุหลวงพอได้อยู่อันภาพโปรไฟล์หล่อๆนั่น <laughs> แม่มาเปิดค่าของการเท่านั้นล่ะบ่ได้หลาย <laughs> เพราะว่าบ่ได้ลงทงลงทาเนาะไผก็จะฮู้ดอกเนาะแม่นบ่ได้33นาทีแล้วนะรอเพื่อนทักทาย ผู้ใดว่างๆก็มาทักทายกันเด้อว่าซั่นน่ะว่าบางท่านบางคนมีโฆษณาเข้าทั้งคลิปเรียวทั้งคลิปสตรีมแล้วก็ยังช่องของกะซัมพ่อเพิ่นบอกว่าเบิ่งให้แหน่คลิปนั่นโอ้ย รับชมให้แหน่คลิปนั่น <laughs> เพิ่นตลกคลิปเดียวภาพเดียวสาม <laughs> ผู้งามแท้ติแม่ตู่อ้อมก็งามคือกันล่ะเนาะงามทุกคนนั่นล่ะคุณแม่จ๋าขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วบ่หั่นเด้ <laughs> คำคงคำก่อน <laughs> ข้อยลูบแป้งมนต์อกเลยคุณแม่คะมนต์ทุกวันทักทายกันซุมื้อก็ขึ้นหน้าฟีดเลยจะว่าเอิ้นว่าหน้าฟีดหรือหน้าฟีดดอกลืมหน้าฟีดเนาะหน้าฟีดเด้ข่อยบางเทื่อก็เพิ่นก็ฟังอยู่เด้เพิ่นฟังอยู่โปรไฟล์บ่ขึ้นเนาะเครื่องเฮานี่ล่ะธรรมชาติถามข่าวข้าวกันธรรมชาติก็เลยกล่องอยู่ในใจแล้วว่าระมัดระวังคำพูดสะสมนาทีบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ที่แม่ตู่อ้อมมา <laughs> เปิดค่าของการมองเห็นคือเก่าล่ะ มาทักทาย เพิ่นว่าถึงบ่มีความรู้เฮาก็เว้าได้ เพิ่นว่า ถึงเกณฑ์ที่เพิ่นกำหนดไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ขึ้นมาทักทาย ดวงตาบ่มีค่ะพี่น้อง ก็สิแม่นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าก็ไปทุกๆแห่งอยู่เด้ ไปทักทายไว้อยู่ นักจัดรายการน่ะทำเป็นไหม เพิ่นเว้าเนาะ ครูเพิ่นเด้อพาว่า บ่ได้เว้าเล่นๆเด้อ มีคุณครูเพิ่นเด้อพาเว้า <laughs> จักจะให้ความรู้หมู่อันใด แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเว้าไปโลดแม่ เว้าสู่ผู้บ่ได้แหม ว่าซั่นว่า ฟิตข่าวของคุณน่ะแม่นบ่ <laughs> เนาะ คุณแม่คัมภีร์ นี่แม่นบ่ เพิ่นฮักเพิ่นก็แวะ เพิ่นบ่ฮักเพิ่นก็แวะ บ่ได้ <laughs> ฮักก็แวะ บ่ฮักก็แวะคือเก่าหั่นล่ะ กั้นใจเด้อ <laughs> กั้นใจแวะกันเนาะ โอ้ย อยากอายเด้อวะ <laughs> อยากอาย อยากอาย <laughs> หน้าตึงแหมคุณแม่คะ หน้าตึงหน้าแตก เพื่อนบ้านอยู่กาฬสินธุ์ อยู่ร้อยเอ็ดก็หลายคนล่ะ หลายท่าน สารคามจั่งซี้ ก็พออยากมาพ้อให้เพื่อน ทักทายช้าเพิ่นก็มาช้าเนาะค่ะเนาะ ไปทักทายทุกๆท่าน บางท่านก็เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ บางท่านบ่มีสิ่งที่ พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ยังมักโกน กืดโลด ลาวนอนแล้วพ่อใหญ่ ขอบคุณหลายๆจ้า โปรไฟล์เห็นแต่แม่คัมภีร์ ทองใส เห็นหนึ่งด้วย เปิดค่าของการมองเห็นซื่อๆ รอเพื่อนทักทายกันธรรมดา บ่มีความรู้มากมาย แต่ว่าก็ขึ้นมาเว้า ไลฟ์แบบว่า ไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นซื่อๆดอก <laughs> ลูกพี่กำลังอยู่ ย้านหลงย้านลืมคำว่าไลฟ์สดเป็นอย่างไร แนะนำตัวเป็นหรือไม่หั้นนะ สิอ่านหนังสือออก พอแต่ลงคลิปแล้วก็บ่มีเวลาไปทักทายเพื่อน บ่มีเวลาทัก คำว่าเพิ่นปล่อยปลดแล้ว ปลดปล่อย ปล่อยปลด ปลดปล่อยเจ้าแล้ว ก็เจ้าก็สบายละบาดนี้ ระวังคำพูดเฮาคือเก่า เพราะว่าเฮาก็เพิ่งจะผ่านมาหมาดๆ แม่นบ่ ระมัดระวังคำพูดก็ยังก้องอยู่ในใจ นี่ล่ะจ้า ว่าจะไปเที่ยวงานทาส อยากชวนเพื่อนๆไปยามตอนที่กลางวันไหม มื้อนั้นไปไลฟ์สดอยู่ที่อนามัย ปิดเลย ปิดเสียงของยายทองศรีเลย สถานที่ จำโปรไฟล์เจ้าได้อยู่ ไปลืมชื่อ หลายท่านหลายคนเนาะ เฮาก็เลยลืมแม่นบ่ คันบ่ทักทายกัน บ่เห็นโปรไฟล์ทุกๆท่าน มีเทื่อละครั้งละหนึ่งโปรไฟล์ บ่เกินสอง บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆแน่ว่าซั่น ทักทายเอาเพื่อนแน่ เพิ่นว่าเนาะ หน้าตึงค่ะ แม่ตู้อ้อมจ้า <laughs> ง่าย เพราะว่าเฮาทำกับข้าวกินเองแม่นบ่ ส่วนใหญ่แล้วทำกับข้าวกินเอง ว่าเห็นซื้อพะรุงพะรังอะลูกพี่ ดวงตาไม่ขึ้น ดวงตาไม่ขึ้น มีอยู่ตรงนี้คุณสายันทา ปากแห้ง ปากแห้ง ผู้ใดว่างๆ อะ มาทักทายกันว่าซั่นดอก ไผก็จะฮู้ดอกเนาะ แม่นบ่ ได้ 33 นาทีแล้วนะ เพิ่นทำคลิปนอกบท เพิ่นแสดงบทบาทแบบไม่เป็นธรรมชาติก็ไม่ใช่ ไปหยังมาหยังเพิ่นให้ไปเป็นแบบธรรมชาติแม่นบ่ โอ้ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเฮาการไลฟ์มา เฮาก็ได้ 21 นาที